สวัสดีครับ ผมนายกฤษดากรกองเงินจาก วิทยาลัยสงฆ์ลำพูนนะครับ สำหรับการอบรมในครั้งนี้นะครับ ผม ได้ ได้ความรู้เพิ่มมากขึ้นเยอะเลยครับ เพราะว่าได้เรียนรู้เกี่ยวกับระบบของ Docker นะครับ ซึ่งเป็นระบบที่ครอบคลุมครับ ครอบคลุมเกี่ยวกับระบบ พัฒนา การพัฒนาระบบนะครับ แล้วก็ขอบคุณวิทยากรนะครับ ที่คอยอบรมสั่งสอน แล้วก็ คอยแก้ไขปัญหาเวลาติดปัญหาต่างๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณทีมงานนะครับ ทีมงานเทคโนที่ดูแลเป็นอย่างดีตลอดการอบรมหลักสูตรนะครับ แล้วก็ ดีใจนะครับที่ที่ได้มาเจอเจอ เทคโนของแต่ละส่วนงานนะครับ ได้ได้เชื่อมความสัมพันธ์ได้ได้รู้จักคุ้นเคยกันยิ่งขึ้นนะครับ ก็การอบรมครั้งนี้ก็ถือว่า คุ้มค่าครับ คุ้มค่าที่หลาย ๆ อย่างครับผม ครับ ขอบคุณครับ